จะนำก่อน เราก็ไม่ได้บอกเลยว่าเมื่อคืนดาวเยอะมาก
อืม
ดาววิบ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 
ดาวเยอะจริงๆนะ ใช่ เนี่ยเหรอ
ไม่รู้เหรอเขียนว่าอะไรอ่ะ ถึงแล้ว ภูธารแก้วแม่นแล้วเนี่ย
เนี่ยเหรอคลองเนี่ยเหรอ ไม่น่าใช่
ของนี้โอ้มีบัวมีน้ำ ไหนอ่ะคือจันคือจัน
อันนี้คือขึ้นไปข้างบนเหรอ
เขาเปิดหรือยังวะ
ต้องถ่ายไหม
ก็กดตั้งแต่หลุดโค้งมา
เหรอ
เลยลิงมาเขาก็กด
อืม
เพราะเขาจะมาที่นี่
ลองเข้าไปดูนะภูธารแก้ว เราเห็นจากจุดเมื่อวานจุดกางเต็นท์เมื่อวาน
เขาบอกว่าที่นี่มีร้านอาหาร ถ้าเรานอนบนนู้นน่ะเราแวะมาซื้ออาหารที่นี่ไปกินตรงนู้นก็ได้
เออเดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปดู ว่ามันมันเป็นยังไงบ้างอืม
อืมเปิดหรือยัง
แล้วแบบกางเต็นท์ได้ไหมวิวเป็นยังไงอะไรอย่างงี้นะ อ่า
ทางลงทางลง
ห้องครึ่ง
ตรงไปก่อน
เอ้ยแต่แค่นั้นเขา ยังเป็นเหล็กอะไม่รู้กางเต็นท์ได้หรือเปล่า ไม่น่าจะได้นะถ้าภาพนี้ ปลูกต้นไม้ซะสวยเชียวยังจะอยู่ม่อนแจ่ม ดอกไม้ไม่ใช่ต้นไม้
แล้วเลย แล้วเขาก็เปิดประตูไว้เนี่ย
อันนี้ อันนี้คือเขาเป็นญาติพี่น้องกันหมดเลยนะ ลูกๆหลานๆกันหมดเลย
เขายังไม่เสร็จนะเนี่ย
อืม
แต่แค่ว่าเขาเอาไว้กางเต็นท์แล้วอะ มันพอดีเลยอะ อ๋อเขาทำเป็นโต๊ะกินข้าวอย่างนั้น โอ้ฝั่งนี้ก็สูงเหมือนกันนะ เดี๋ยวค่อยถ่าย มาแล้วภูธารแก้ว
ให้ดูวิวนี้ก่อน
ชื่อ พอไม่ต้องลึกพอ
พาเพื่อนไปชมวิวดีกว่า ที่นี่ทำจุด ชมวิวซะสวยเชียว แนะนำคนที่กำลังจะเดินทางมาเที่ยวกระบี่นะครับ มาชมภูเขาไฟฟูจิ ของเมืองกระบี่ เหมือนนะ ผมว่าเหมือนนะแบบนั้นนะ เห็นไหมมีมีหมอกปิดยอดเขาอยู่ด้วย สวยอ่ะ ที่นี่ก็จะมีแบบ จุดถ่ายรูปเยอะหน่อย แต่ก็แดดเยอะหน่อยเหมือนกัน <laughs> แลกกัน วิวใกล้ภูเขาฟูจิลูกเมื่อกี้ แต่ว่าแดด ค่อนข้างจะเยอะหน่อย
ไหนอ่ะเขามีที่ให้จอดรถเหรอ
เดี๋ยวพาเพื่อนลงไปดูว่าเขามีอะไรขายแล้วก็ มีที่กางเต็นท์ไหมอะไรอย่างเงี้ย ไป ที่นี่นะครับ กางเต็นท์ได้ แต่แนะนำให้กางตอนเย็น เพราะว่าแดดแรง แล้วก็มีอาหารการกินครบ ครัวเปิดสิบโมงปิดสองทุ่ม แล้วค่ากางเต็นท์เขาคิดหลังละร้อยห้าสิบ
เต็นท์เราเหรอ
ถ้า เต็นท์เรา เต็นท์เรานะหลังละร้อยห้าสิบ
อือฮึ
ถ้าเป็น เต็นท์เขาหลังละสองร้อย คิดเป็นหลังนะ
อ๋อ กลางตรงไหนอะตรงที่เรายืนเนี่ยเหรอ
ก็เขาบอกว่าเลือกได้เลย
หรือว่าลานข้างล่างอ๋อนี่มันเป็นบันไดนี่มันไม่ใช่ทางตัน
อืม
ปิ้ว เนี่ยเหมือนเขาทำไว้รอเอ้ยเดินได้ยังวะ เราเดินก่อนเลยอะ <laughs> เหมือนเขายังไม่เสร็จดี
ถ้าเกิดอากาศดีๆแบบช่วงฝนดอกไม้น่าจะสวยนะ เขามีปลูกอย่างนี้ดอกไม้ แต่ที่นี่ก็วิวสวยนนที่เรา อันนั้นคือร้านอาหาร อาหารการกิน แต่ถ้าเกิดกลางแถวนี้ห้องน้ำก็ข้างหลังเมื่อกี้
อืม
ไกลหน่อยอันนู้นคือตรงที่เรานอนเมื่อคืน
อืม อืมลงไปได้อีก
อืม
อืม
บอกแล้วว่าที่นี่จุดถ่ายรูปเยอะ
นี่ทางที่เราขึ้นมา
อืมที่นี่คือขึ้นลงคนละทางนะครับ แต่ถ้ามานั่งรับประทานอาหารช่วงแบบ หกโมงนะ ดูพระอาทิตย์ตกนะโอ้โหมาสักห้าโมงครึ่งนะ สวยเลยอ่ะ
อืม
คือดีเลยอ่ะ มีชิงช่วงชิงช้า
แล้วก็มีซุ้มเยอะนี่หว่า
เออมีซุ้มเยอะ
เนี่ยค่ะแต่ตอนเช้าเราก็กินในนี่กระต๊อบ